สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะไม่เบื่อกันนะครับผมสำหรับ episode ที่ออกมาแบบบึ้มบัมซัมเบ้ขนาดนี้นะครับผมก็เหลืออีกแค่2ตระกูลแล้วนะครับผม คลิปวิดีโอนี้นะครับผมเป็นตัวของตระกูลทันจิโร่นั่นเองครับผมได้ครบ3ท่าหลักเลยนะฮะเหลือแค่แสงกับมืดนั่นเองนะครับที่ยังไม่ได้นะครับผมโอ้โหอยากได้มากอยากได้จัดนะฮะมา เดี๋ยวเรามาพูดกันดีกว่าว่า skill ของน้องเป็นยังไงบ้างแล้วก็แต่ละตัวใช้งานแบบไหนใส่ rune แบบไหนยังไงบ้างนะครับผม skill ที่ 1 ของทันจิโร่เนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยนะครับผมก็คือเป็นการตีเป้าเดี่ยวนะครับแล้วก็จะเป็นการบล็อกไม่ให้ได้รับในเรื่องของ buff เสริมพลังนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า buff ปีกแดงนั่นเองนะครับแล้วก็กรณีที่ตัวของ skill 2 skill 3เนี่ยอยู่ในช่วง cooldown เนี่ย skill ที่ 1 จะแรงขึ้นถึง 50% ด้วยนั่นเองนะครับแบบนี้ ตีปั้งนะครับผม แล้วก็ skill ที่2ครับเป็นการโจมตีนะครับผมสร้างความเสียหายโดยไม่สนใจพลังป้องกันนะครับแบบตีเมิน def นั่นเองนะครับนอกจากนี้ครับถ้ากรณีที่ skill ที่2เนี่ยอยู่ในช่วง cooldown แล้วถ้าศัตรูเนี่ยมาตีน้องเนี่ยน้องจะได้เกรด 50% นั่นเองนะครับ นี่ตีเป้าเดี่ยวนะครับผมแล้วที่สำคัญคือมาเจาะแจน้องน้องได้เกรดนะครับผม ถ้าตีน้องแต่ละทีนี่คือต้องคิดแล้วคิดอีกนะฮะ แล้วก็ skill ที่3ครับผมเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับผมแล้วก็ดูดซับเกรดเนี่ยของศัตรูเนี่ยตัวละ 25% นะครับแล้วก็จะเป็นการห้าม heal เนี่ยเป็นเวลา3 turn นอกจากนี้นะครับถ้าในกรณีที่ skill ที่3เนี่ยอยู่ในช่วง cooldown นะครับผม ตัวของ skill ที่3เนี่ยอยู่ในช่วง cooldown นะครับเวลาที่เหมือนคล้ายๆกับว่าเอฟเฟกต์ลดเกรดเนี่ยเวลาที่เราแบบโดนศัตรูลดเกรดเนี่ยจะลดเกรดเบาลงนะครับผมถึง 50% เลยนั่นเองนะฮะก็สมมติโอลิเวอร์แล้วกันโอลิเวอร์เนี่ยกด skill 3เนี่ยลดเกรดน้องแบบได้แค่ครึ่งเดียวนะครับผมประมาณนั้นนะฮะเก่งมากนะครับผมนี่ ก็เอามาแก้ทางพวก CC ได้นะครับผม skill แม่งเท่ดีว่ะ นี่ประมาณนี้ ตีปั้ง ลดเกรดแล้วก็ห้ามฮิวได้โคตรโกง โกงมากนะผมทันจิโร่เนี่ยผมว่าใช้งานได้หลากหลาย rune มากนะ stun ก็ได้ swift ก็ได้ rune โทสะ rune ตัว A ก็ได้หรือ rune extra turn ก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากให้มันเป็นใน moment แบบไหนแต่ผมมองว่าน่าจะเล่นเป็น damage ผมกะจะเล่นเป็น damage ให้แบบสาดตายเลยนั่นเองครับ ส่วน artifact ก็สามารถใส่เป็นแบบนี้ได้ skill 2 crit damage skill 3 crit damage skill 3แม่นยำนะครับแล้วก็ตัวของ artifact ก็จะเป็น artifact ธาตุก็จะเป็นแบบเลือดศัตรูดีขึ้น ประมาณนั้นเป็นต้นนะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งเลยนั่นเองครับก็ได้มาใช้งานได้เลยนะครับเก่งมากๆตัวนี้เต็ม10ผมให้10เลยนะครับเก่งเก่งเก่งจริงๆนะครับผม ต่อไปครับธาตุน้ำอันนี้เป็น monster 4ดาวนะครับผม skill ที่2ครับเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับแล้วก็มีโอกาส 50% นะครับที่จะเป็นการแปะในเรื่องของ debuff slow เนี่ยเวลา2 turn นะครับผมแล้วก็เป็นการเพิ่ม ระยะเวลาของเอฟเฟกต์แดงเนี่ยบนตัวของศัตรูเนี่ย1 turn สมมติว่า แปะ buff พิษเนี่ย2 turn จะกลายเป็น3 turn นั่นเองครับประมาณนี้ นี่โห skill สวยมากอะทุกคน skill สวยจัดนะครับ แล้วก็ skill ที่3ครับเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับแล้วก็เป็นการแช่แข็งเนี่ยเป็นเวลา1 turn หากเป้าหมายเนี่ยมีติดเอฟเฟกต์ลดพลังอยู่แล้วนะครับก็คือแช่แข็งอยู่แล้วนะครับจะเป็นการในเรื่องของการสร้าง buff พิษเนี่ยเป็นเวลา3 turn แทนนั่นเองครับประมาณนี้ ชึบชึบ สมมติแช่แข็งแบบมีแช่แข็งอยู่แล้วใช่ไหมครับนี่มันก็จะกลายเป็นแบบเหมือนกับว่าตีเพิ่มขึ้นนะครับ2ครั้งนะครับแล้วก็เป็นการแปะในเรื่องของ buff พิษแทนนั่นเองนะครับ นี่ ชึบชึบผมว่าตัวนี้เก่งหอนะเอามาเล่นหอได้นะครับไปได้เยอะนะก็เล่นหอได้นะครับผมตีคนก็ได้นะครับผม Arena RTA เนี่ย work อยู่ Guild War Civil War ได้อยู่นะครับแต่ว่ามันมีตัวแทนเยอะแค่นั้นเองนะครับผมส่วนเรื่องของการใส่ rune ผมว่า stun นะน่าจะเหมาะกับน้องนะครับผมแต่ stun กับแม่นยำ stun วิวเงี้ยน่าจะเหมาะกับน้องมากๆเลยนั่นเองนะครับตัวนี้ผมให้8คะแนนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีตัวแทนเยอะนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะ ต่อไปนะครับผมสำหรับตัวของทันจิโร่ธาตุลมกันนะครับผม skill ที่2นะครับผมเป็นการโจมตีศัตรูนะครับ skill นี้จะไม่สนใจพลังป้องกันเลยนะครับนอกจากนี้ถ้ากรณีที่ skill ที่2เนี่ยอยู่ในช่วง cooldown แล้วศัตรูมาตีน้องนะครับผมน้องก็จะเป็นการเพิ่มเกจอีก 50% ก็ skill เหมือนกับตัวของธาตุไฟเลยนะเพื่อนๆอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะ ต่อมานะครับผมสำหรับตัวของ skill ที่3นะครับผม skill ที่3ครับเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับแล้วก็ทำให้เกิด crit stun เนี่ยเป็นเวลา1 turn นะครับผม ประมาณนั้น หากมีศัตรูที่ stun จากการโจมตีของน้องนะครับน้องจะเป็นการสร้างนะครับหรือเป็นการแบบ มี buff วิวขึ้นมาบนหัวเนี่ย1 turn นะครับนอกจากนี้ครับถ้ากรณีที่ skill ที่3เนี่ยอยู่ในช่วง cooldown นะครับผมตัวของน้องเองก็จะได้รับในเรื่องของ buff ดาบ1 turn แบบถ้าศัตรูมาเจาะแจ๊ะน้องหรือมาตีน้องเนี่ยในกรณีที่ skill ที่3เนี่ยอยู่ในช่วง cooldown เนี่ยน้องจะได้ buff ดาบมาเลย1 turn นะครับผมก็ถือว่าอย่าไปตีสุ่ม4สุ่ม5มันแล้วกันนะครับผมประมาณนั้นนี่ตีหมู่ stun ได้ครับ ถ้าแบบไปตีสุ่ม4สุ่ม5น้องแกปั๊บเนี่ยแกได้แบบ แกได้ buff ดาบมาแล้ว skill 2เนี่ยเจ็บแน่ๆนะครับผมตัวนี้ไปได้หลากหลาย rune เหมือนกันนะครับผมใส่เป็น swift ก็ได้ stun ก็ได้นะครับผม extra turn ก็ได้นะครับผม damage ก็ได้ไปได้เยอะจริงนะครับส่วนมากก็จะยืนพื้นที่วิว artifact ก็จะเน้นในเรื่องของ skill 2 crit damage นะครับผมหรือ skill 3แม่นยำก็ได้แล้วก็เกี่ยวกับ damage ธาตุก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเลือดศัตรูดีขึ้นอย่างเงี้ยน่าจะเฟียวนะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไฟกับลมเนี่ยทำ rune คล้ายๆกันนะครับผมเก่งนะ10เต็ม10ครับตัวนี้10เต็ม10เลยนะครับ <coughs> ต่อมาครับทันจิโร่แสงกันนะครับผม skill ที่2นะครับผมเป็นการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยว skill นี้จะไม่สนใจพลังป้องกันนะครับผมนอกจากนี้ครับถ้า skill ที่2อยู่ในช่วง cooldown แล้วศัตรูมาตีน้องนะครับจะเป็นการเพิ่มเกจใน 50% นั่นเองนะครับ นี่ประมาณนี้ ต่อไปครับผม skill ที่3ครับผมโจมตีศัตรูทุกตัว3ครั้งนะครับผมแล้วก็เป็นการแปะประทับตาเนี่ยเป็นเวลา2 turn นะครับนอกจากนี้นะครับผมถ้าในกรณีที่ตัวของศัตรูเนี่ยมาตีน้องเนี่ยในขณะที่ skill ที่3นะอยู่ในช่วง cooldown นะครับน้องก็จะเป็นการฟื้นฟู HP เนี่ย 10% นั่นเองนะครับตีแบบนี้ครับ ก็เป็นการแปะประทับตาเฉยๆนั่นเองครับก็ไม่ได้แบบมีอะไรมากมาย ผมว่าตัวนี้น่าจะใส่แบบเป็น rune damage แบบจ้าๆเลยอะหรือไม่ก็ stun นะครับผม ไฟลมแสงเนี่ยทำ rune คล้ายๆกัน artifact คล้ายๆกัน ประมาณนั้นละกันนะจ๊ะ ต่อไปนะครับเอ้ยคะแนนของธาตุแสงผมให้ 9 ผมว่า skill 3มันดูแบบกึ่มๆไปหน่อยนะครับผมไม่ค่อยเฟี้ยวนะครับ ต่อไปครับผมธาตุมืดนะครับผม skill 2จะเหมือนกับตัวของธาตุน้ำนะครับ ก็คือเป็นการตีหมู่แปะในเรื่องของ rebuff slow นั่นเองนะครับ ประมาณนั้นแล้วก็เป็นขยายในเรื่องของ buff แดงเพิ่มขึ้น1 turn นะฮะ แล้วก็ skill ที่ 3 ครับ เป็นการโจมตีหมู่ 2 ครั้งครับ การโจมตีของน้องเนี่ยจะเป็นการเกราะแตกนะครับผมแล้วก็เป็นการมอบในเรื่องของเอฟเฟกต์ rebuff แดง ที่ไม่สามารถต้านทานได้นะผมสมมติตัวอย่างเช่น <coughs> มันจะเป็นการเกราะแตกปึ้งนะครับ แล้วก็มันจะมีอีก rebuff หนึ่งอันนี้หลายคนไม่ทราบนะครับ rebuff เนี้ยคือเป็น rebuff ที่ทำให้ตัวของ buff แดงในครั้งต่อไปเนี่ยติดแน่ๆ 100%เราเรียกว่า rebuff ติด buff แดง 100%นั่นเองนะครับผมเป็น buff ที่เพิ่งมาใหม่นั่นเองครับ ตัวเนี้ยเหมาะกับการเอาไปเล่น CC เอาไปเล่นแบบทีมแบบยื้อๆหน่อยอะไรประมาณเนี้ยผมว่าใส่เป็น stun น่าจะ work นะครับผมประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูในเรื่องของ rebuff นะครับเผื่อใครที่ไม่ทราบนะครับผม rebuff แดง อ่ะประมาณนี้นะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าต้านทานไร้ผลในพวกเนี้ยนะครับผมมันไอ้คำว่าต้านทานไร้ผลในที่นี้คือ เราจะตีติด rebuff แดงแน่ๆ100%นะครับถ้ามีเอฟเฟกต์เนี้ยบนหัวปั๊บเนี่ยคือคุณจะแปะ rebuff แดงอะไรก็ตามติดแน่ๆ100%นั่นเองครับเป็น rebuff ที่เก่งมากๆนะครับผมแบบเก่งเลยนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ทีนี้เดี๋ยวมาให้คะแนนตัวของทันจิโร่กันดีกว่าว่าตระกูลทันจิโร่เนี่ยผมให้คะแนนน้องยังไงบ้างนะครับผมในตระกูลทันจิโร่เนี่ยผมว่าไฟอะเก่ง ลมเก่ง แสงก็ใช้ได้ครับ3ตัวนี้ผมให้คะแนนเท่ากันเลยคือ9ถึง10นะครับผมส่วนน้ำกับมืดเนี่ยด้วยความที่เป็น monster ที่แบบอาจจะเป็นเพียงแค่4ดาวหรือเปล่าเป็นเพียงแค่แบบ ใช่ไหมเป็นแค่4ดาวนะครับผมเลยรู้สึกว่าแบบ เรื่อง stat เรื่อง skill มันอาจจะไม่ได้แบบ OP มากครับผมก็ให้อยู่ที่ประมาณ8แล้วกันใช้งานได้ครับผมแต่ว่าเพียงแค่เรื่อง skill อะไรต่างๆ ยังแบบต้องปรับอีกนิดนึงนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะก็ถือว่า เป็นอีกตระกูลหนึ่งที่เก่งนะครับ เก่งเลยนะครับผมประมาณนั้นละกันนะจ๊ะ